วันนี้ใครที่โทรศัพท์นะคะเป็นรูปขึ้นรูป Apple แบบนี้นะคะ ก็คือ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นที่ระบบซอฟต์แวร์นะคะของ Apple มีปัญหาวิธีแก้วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีวิธีแก้มาให้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นรุ่น iPhone X นะคะ เรา iPhone X จะไม่มีปุ่ม Home เพราะฉะนั้นวิธีกดอะค่ะ เราจะกดที่ ตรงนี้ ปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ปุ่มลดเสียงหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม ปิดค้างไว้นะคะ จนกว่ารูป Apple มันจะหายไปค่ะ เนี่ยค่ะ หายไปแล้ว รอรีบูตนะคะ ถ้ายังขึ้นอีกก็ทำซ้ำอีกค่ะ จนกว่าจะขึ้นรูปชาร์จ กับ เชื่อมต่อของ iTunes นะคะ เนี่ยค่ะ พอกดแล้วนะคะ มันจะได้สัญลักษณ์ในการเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ไหม แล้วก็มาดูที่หน้าจอได้เลยค่ะ มันจะขึ้นว่าอัปเดตแล้วก็ Restore นะคะ ให้เรากด Restore นะคะ อ่า Restore and Update เราก็กด Cancel ไปนะคะ ก็คือถ้าเราเลือกปุ่มนี้มันจะให้เราโหลดตัวเฟิร์มแวร์ของ Apple นะคะจะซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาในการโหลดนานมากอะค่ะ เราก็กด Cancel ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดต่างหาก มันจะใช้ เวลานิดเดียวนะคะ โดยที่เข้าไปที่ เว็บไซต์ ไอ พี เอส ดับเบิลยู ดอท มี นะคะ ไอ พี เอส ดับเบิลยู ดอท มี ค่ะ แล้วก็เรามาเลือก อุปกรณ์ที่เราจะทำการดาวน์โหลด นะคะเฟิร์มแวร์นะคะ ก็ของเราเป็น iPhone ก็เลือก iPhone แล้วก็เลือกรุ่นนะคะ เลือกรุ่นของเราเลย อ่า นี่ค่ะ ของเราเป็น iPhone X iPhone X นะคะ ซึ่งมันจะมี สอง รุ่นก็คือ iPhone X ที่เป็น จี เอส เอ็ม กับ iPhone X Global นะคะ เราจะเช็คได้ยังไง เราสามารถ เข้าไปเช็คทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ว่าเราจะโหลดรุ่นไหน อย่างของเจ้าแม่ทีก็จะโหลดเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีตัว เฟิร์มแวร์ให้เลย กดโหลดได้เลยนะคะ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการโหลด แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่นาน นี่ได้มาแล้ว เราก็มากดที่ Restore iPhone นะคะ พร้อมกับกดชิปไปด้วยนะ กดชิปแล้วก็กด Restore นะคะ เนี่ย เราก็มาหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว นี่ค่ะ iPhone แล้วก็ Open กด Restore ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ตัวเฟิร์มแวร์เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย นะคะ iPhone ของเราใกล้จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอติดตั้งเฟิร์มแวร์ลงเครื่องนะคะ นี่ มาแล้วเห็นไหมคะ สวัสดี เราก็จะได้ระบบเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เลย หลังจากที่ iPhone เราแฮงไปนะคะ ทำให้เป็นความโชคดีที่เราจะได้ระบบปฏิบัติการอันใหม่เลยนะคะ ปัดขึ้น อ่า แล้วก็เลือกภาษาตั้งค่าปกติเลยค่ะ ตั้งค่าเริ่มต้นปกติ ภาษาไทย เหมือนเราได้เครื่องใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่รหัสเข้า Wi-Fi ใส่รหัส Apple ไอ ดี นี่ค่ะ แล้วก็รอ เสร็จปุ๊บ เงื่อนไขต่างๆ ก็ยอมรับไปค่ะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ในการกู้คืนข้อมูลต่างๆที่เรา backup ไว้ ไม่ว่าจะเป็นบน iCloud หรือว่าบนคอมพิวเตอร์นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ iPhone ของเรากลับคืนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แค่รอว่า เอ่อ เนี่ยค่ะ แต่ละแอปกำลังติดตั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เคยโหลดไว้ นี่ค่ะ เทคนิคดีๆจากเจ้าแม่ไอทีอย่าลืมกด Subscribe กันนะคะ